สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้เช่นเดิมผอ.น้อยมาตอบคำถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะ ค่ะก็ในเรื่องของเงิน สามพัน เงิน สามพัน บาทช่วยเหลือผู้สูงอายุที่เสียชีวิต ทำไมถึงช้า ทำไมถึงล่าช้ายื่นได้ปีหนึ่งแล้วทำไมถึงไม่ได้ ค่ะผอ.น้อยเอาคำถามนี้มาจากกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะเอ่ยนาม ค่ะก็ในเรื่องของเงิน สามพัน บาททำไมถึงช้าจังเรื่องก็คือมีอยู่ว่า ตั้งแต่เริ่มเดิมทีเงินส่วนนี้ค่าจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตเดิมแล้วได้ สองพัน แล้วปรับมาเป็น สามพัน หลักเกณฑ์ต่างๆปรับกันเยอะทีเดียวซึ่งประกาศฉบับใหม่ล่าสุดนี้มีผลในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว แล้วมันเกี่ยวพันกับปีนี้อย่างไร มันเกี่ยวพันกับปีนี้อย่างไรเพราะว่างบประมาณที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือพศที่ตั้งไว้รองรับปีงบประมาณหกสี่ตั้งไว้ไม่เพียงพอก็คือรองรับแค่เงิน สองพัน แต่ประกาศฉบับใหม่ตัวนี้มาปรับ สองพัน เพิ่มเป็น สามพัน ปรับเกณฑ์ระยะเวลาในการยื่นเดิมนี้ยื่นภายใน สามสิบ วัน เอ่อ ยื่นภายใน สามสิบ วันภายหลังออกใบ มรณบัตรหรือใบตายแต่ตอนนี้ปรับมาใหม่ก็คือยื่นภายใน หก เดือนเพิ่มขยายให้ภายใน หก เดือนค่ะทุกสิ่งอย่างมันปรับมันเปลี่ยนมันแปลงไปแล้วนะคะก็เลยทำให้งบประมาณที่รองรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เป็นค่าจัดการงานศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิต ค่ะ สองพัน บาทเป็น สามพัน บาทนี้มีไม่เพียงพอส่วนต่างนี้แน่นอนมีไม่เพียงพอค่ะแล้วก็ในส่วนของอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะค่ะท่านก็ได้ออกมาให้ข่าวกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อที่น่าเชื่อถือได้นะคะข่าวว่าท่านได้ขอขยาย ค่ะได้ขอขยายงบประมาณในส่วนนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้นะคะค่ะเพื่อที่จะรองรับในส่วนที่ตกค้างอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น รายทั่วประเทศ ค่ะทั่วประเทศนะคะค่ะเพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดหนึ่งใจเย็นๆนะคะค่ะดิฉันเองผอ.น้อยถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะนำมาลงช่องทาง YouTube ค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันนะคะ ค่ะก็ที่มาที่ไปค่ะที่มาที่ไปค่ะแล้วก็ท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุท่านก็ยืนยันเลยนะคะค่ะท่านว่าได้รับกันแน่นอนอดใจรอความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรผอ.น้อยจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารค่ะท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการต่างๆนะคะค่ะที่เกี่ยวพันกับผู้สูงอายุสิทธิสวัสดิการต่างๆกันนะคะค่ะในส่วนของส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะก็ได้รับหนังสือเช่นเดียวกันค่ะได้รับหนังสือเช่นเดียวกันในการให้ชี้แจงให้กับพี่น้องที่ยื่นคำขอลงทะเบียนผ่านอบท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.สำนักงานเขตต่างๆนะคะค่ะก็ชี้แจงให้กับผู้ที่ยื่นคำขอในเรื่องของการจัดการงานศพเพื่อขอรับเงิน สามพัน บาทนะคะค่ะอดใจรอค่ะความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมนะคะกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลค่ะสำหรับในวันนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ